สิบ่ให้ยายจ๋าตัดสิทนเพื่อนๆ แตก โพ โพ นี่ ยายจ๋าก็ใส่ปุ๋ยใส่หยังพร้อมนี่ สิมาตัดหน่วยนี้แล้วก็หน่วยนี้เลยเพื่อนๆ สองหน่วยเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายจ๋าจะมา อันนี้มารีวิวให้เพื่อนๆ เบิ่งค่ะนะเพื่อนๆ เดี๋ยว นี่ อันนี้เป็นลูกที่สามเพื่อนๆ ลูกที่สาม นี่ ลูกที่สาม อันนี้ยายจ๋าตัดมาไว้ เพราะว่ามันแก่แฮงแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเบิ่งที่ยายจ๋าแกะแล้วกับย่า ย่าเป็นคนแกะ ยายจ๋าก็มาทำความสะอาดอีกรอบนึงค่ะนะเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้ยายจ๋าชั่ง อันนี้ได้ 6 ขีดเนาะเพื่อนๆ ชั่งถาดที่วางของนี่ค่ะนะ วางหมากอันขนุน น้องฟ้ามายกดูนี่ อันนี้ยายจ๋าสิชั่งให้เพื่อนๆ เบิ่งซื่อๆ เด้อเพื่อนๆ เพราะที่จริงยายจ๋าไม่ได้ขายเป็นขีด บ่ได้ขายเป็นหยังเด้อ นี่ ว้าว ได้ 3 กิโล 3 กิโล อันหมากอันนี้สิอยู่ประมาณ 5 กิโลนี่ล่ะเพื่อนๆ ที่จริงยายจ๋าบอกว่ามันจะประมาณ 5 ถึง 6 กิโลแบบนี้ แต่ถ้าขนาดนี้มันก็จะอยู่ประมาณ 5 กิโลนะคะเพื่อนๆ เปลือกมันก็สิ 2 กิโลกว่าแบบนี้ค่ะนะเพื่อนๆ นี่ นี่เพื่อนๆ หนา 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 หนาดี หนาดี นี่นะคะเพื่อนๆ ยายจ๋ามาให้เพื่อนๆ ถือว่ารีวิวให้เบิ่งเนาะ ปีนี้นะคะ ลูกนี้ลูกที่สองที่ย่าเอาไปขายค่ะนะเพื่อนๆ นี่ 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 ในก็หนาดีนะคะเพื่อนๆ นี่ หนา ผลผลิตก็ค่อนข้างดี รสชาติก็ถือว่าดีเพื่อนๆ รสชาติก็ถือว่าดี เพราะว่าบ่หวานแบบ บ่หวานเจี๊ยบอะนะเพื่อนๆ หวานแบบเหมาะมากสำหรับคนที่บ่มักหวานแบบจัดแบบนี้นะ หวานบ่หวาน แต่ว่าบ่หวานเจี๊ยบอะนะเพื่อนๆ บ่หวานเจี๊ยบอะนะคะเพื่อนๆ นี่ หนาเพื่อนๆ หนา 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 นี่ แบบนี้ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ดีอยู่เพื่อนๆ ดี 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 แต่ก็มีบางลูกนะคะเพื่อนๆ ที่แบบว่า และอีกอย่างยายจ๋าเคยรีวิวอยู่นะคะเพื่อนๆ ยายจ๋าก็บอกว่า ยายจ๋าเบิ่งลูกแก่ลูกอ่อนบ่ค่อยเป็นนะคะเพื่อนๆ ลูกอ่อนนะเบิ่งเป็น แต่ว่าแก่ที่พร้อมบ่มอะยายจ๋าเบิ่งบ่ค่อยเป็นนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าให้ อันนี้คือลูกสุกคาต้นนี่ ลูกนี่แหละเพื่อนๆ ลูกนี่ แต่ปกติแล้วถ้าฝนดีหรืออิหยังดี ข้อเสียของที่เพิ่นสุกคาต้นก็คือเพิ่นสิงอก อันนี้ตามพี่ๆ เกษตรเพิ่นเนาะเพื่อนๆ แล้วยายจ๋าเรียนรู้ด้วยตัวเองก็คือมันงอกอีหลีเพื่อนๆ แล้วถ้าเกิดว่ามันงอก รสชาติเขาจะเปลี่ยนนะเพื่อนๆ รสชาติเขาจะเปลี่ยน เขาจะจืดไปทางค่อนข้างจืด เนื่องจากที่เขางอกเขาดูดน้ำเลี้ยงหั้นนะเพื่อนๆ ไปใส่เมล็ดของเขาหั้นนะเพื่อนๆ ไปใส่เม็ดหั้นนะ เพื่อสิเฮ็ดให้เขางอกหั้นนะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือพอรู้อยู่ เพราะว่ามันเจอกับตัวเองอะนะเพื่อนๆ มันเจอกับตัวเองหั้นนะ ลูกนี้เป็นลูกแรกที่สุกคาต้น เพราะว่ามื้อนี้ยายจ๋าปีนขึ้นไปเพื่อนๆ ที่ตัดมา ย่าก็เอาไปขายแล้วนะคะเพื่อนๆ ย่าก็เอาไปขายแล้ว แต่ถ้ายายจ๋าตัด นี่เพื่อนๆ แต่ถ้ายายจ๋าตัดหรือว่าวางขายเองทั้งลูกแบบนี้ ถ้าลูกน้ำหนักลูกประมาณ 8 ถึง 8 หรือว่า 7 กิโลนี่ ยายจ๋าก็สิเบิ่งตามความเหมาะสมว่าลูกงามหรือบ่งาม ถ้าบ่ค่อยงามยายจ๋าก็สิขาย 30 บาท แต่ถ้างามยายจ๋าขาย 50 บาท ทำไมยายจ๋าขายในราคานี้ คือขายถูกแท้แบบนี้ หนึ่ง บ่ได้แกะเองเพื่อนๆ มันแกะยาก ยางมันก็เยอะ มันแกะยาก มันค่อนข้างใช้เวลาอยู่ได้เพื่อนๆ แกะหมากอันนี้ของแซ่บอยู่ หัดเฮ็ดยากเพื่อนๆ อันนี้เอามาให้เบิ่ง เตรียมให้ย่านะเพื่อนๆ เตรียมให้ย่า ที่จริงย่าแกะกะซอยย่านะเพื่อนๆ อันนี้ นี่ 10 บาทนะคะเพื่อนๆ 10 บาท อันนี้เอามาให้เพื่อนๆ ได้เบิ่ง รีวิวให้เพื่อนๆ เบิ่งหั้นนะเพื่อนๆ รีวิวให้เพื่อนๆ เบิ่งว่า 10 บาทนะคะเพื่อนๆ 10 บาท แบบนี้ล่ะ 10 บาท เยอะนะคะเพื่อนๆ เยอะ 3 ขีดพู้นละ ถ้าขายเป็นขีด อันนี้ขาย 10 บาท เป็นหยังจึงขายแบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ หนึ่งเลย เราไม่ได้ซื้อลูกมาแกะเพื่อขายเพื่อนๆ อันนี้เรามีในต้นของเราอยู่แล้วหั้นนะเพื่อนๆ ยายจ๋าก็เลยคุยกับย่าว่าบ่จำเป็นต้องขายหน่อยหั้นนะเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อมาเพื่อนๆ มันเกิดในต้นแบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ มันเกิดในต้นแบบนี้ เราก็ขายประมาณนี้ เฮ็ดให้แบบว่าพี่น้องเพิ่นมัก เพิ่นสิได้ถามหาเฮาแบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ เพิ่นสิได้ถามหาเฮาว่า อุ๊ย ยาย ขนุนยายค่ะ มีละบ่ แบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ ก็หมายความว่าผลผลิตเรามันดีแบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ นี่ อันนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ยายจ๋ามารีวิวให้เพื่อนๆ ดู ถ้าเว้าผิดเว้าถูกประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆ ถือว่าลูกนี้เป็นลูกแรกที่เขาสุกคาต้นแล้ว บ่มีความเสียหาย ก็คือบ่ได้เกิดหน่อนี่นะคะเพื่อนๆ ยายจ๋าก็เอาเมล็ดไว้ ส่วนเมล็ดนะคะเพื่อนๆ ถ้าขยันก็ต้มขายได้นะคะเพื่อนๆ ต้มขายได้นะคะเพื่อนๆ แต่ยายจ๋าบ่ได้ต้ม ย่าก็อาจจะทิ้งไปเลยแบบนี้ หรือว่าถ้าเฮามักจะกินก็ต้มบ้าง เฉพาะที่เรากินนะเพื่อนๆ เม็ดขนุนก็มีประโยชน์อยู่นะคะเพื่อนๆ เม็ดขนุนก็มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ มันบำรุงหัวใจนะคะเพื่อนๆ อันนี้แต่เขาไม่ใช่ยารักษาโรคนะคะเพื่อนๆ กินเพื่อให้แบบว่าเขาอาจจะมีสารอาหารตัวใดตัวหนึ่งแบบนี้ค่ะนะคะ เพื่อนๆ ก็เข้าไปเบิ่งในลุง Google เนาะเพื่อนๆ ของหลายๆ อย่างก็มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ มีประโยชน์นี่นะคะ อันนี้ก็ยายจ๋าเอามารีวิวให้เพื่อนๆ อุ้ย ยายตั๋วบ่ 10 บาท บ่ได้ตั๋วนะคะเพื่อนๆ ยายจ๋าก็ขาย สิขายประมาณนี้อยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ บ่เคยแบบว่าเฮ็ดหยังแบบอันนั้นเลยหั้นนะนะคะเพื่อนๆ บ่เคยเฮ็ดผักชีโรยหน้านะคะ ขายแบบนี้ก็คือขายแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อู้ สีสันงามมากเพื่อนๆ สีสันงามๆ บ้านก็รกๆ ก็เลยบ่ได้ถ่ายมุมกว้างปานใดนะคะเพื่อนๆ อู้ นี่ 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 อันนี้นะคะเพื่อนๆ ยายจ๋าก็เลยถือโอกาสมารีวิวขนุนปีนี้ ลูกนี้ ลูกแรกที่สุกคาต้น แต่ลูกตัด ถ้าเป็นลูกตัดก็จะเป็นลูกที่สามนะคะเพื่อนๆ เป็นลูกที่สามแล้วนะคะ ก็จะเป็นรายได้เล็กๆ น้อยๆ เป็นค่ากาแฟพอหอมปากหอมคอนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ มากนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจยายจ๋ากับครอบครัวเล็กๆ นะคะ อย่าทิ้งอย่าขว้างยายจ๋าเด้อ ขอบคุณมากมายค่ะ นี่นะคะ ยายจ๋าก็จะกรอกแบบนี้แหละเพื่อนๆ นี่ ทำถุงละ 10 บาทนะคะ ทำถุงละ 10 บาท ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะเพื่อนๆ ทำถุงละ 10 บาทเนี่ย ย่าก็จะไปขายที่หน้าตลาดนะคะ อันนี้ยายจ๋าบ่ได้ชั่งเด้อ เบิ่ง ชั่งเบิ่งดู โอ้ 3 เกือบ 4 ขีดเพื่อนๆ นี่ 10 บาท ถ้าเป็นที่ตลาดมีนบุรีนะคะ เขาจะขายเป็นขีดนะคะ ขีดละ 30 บาทแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนั้นคือตลาดใหญ่เนาะเพื่อนๆ ตลาดมีนบุรีนะคะเพื่อนๆ ยายจ๋าเคยไปส่งของที่นั่น นี่ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยายจ๋าทำอันนี้ อันนี้ เอามา ใส่มาค่ะ นี่นะคะ ใส่เป็นรูปให้ด้วยนะคะ นี่
แป๊บนึงนะ แป๊บนึง เดี๋ยว
พอแล้ว นี่นะคะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนด้วยนะคะ